สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน มาแล้วนะคะ เป็น มาแล้วชาวบ้าน
สวัสดีค่ะ
มา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กางเต็นท์แล้วนะคะ FC ใบเต็นท์รับทำใบสู่ขวัญนะคะ จ้ะ
บ่ครับ เอารถไปจอด รถนั้นมีถอยครับ
ไม่ใช่แฟนทำแทนกันไม่ได้
นี่กันบ่ ถอยเป็นที่บอกกับถอยบ่เป็นลงมา ถอยบ่เป็นลงมา ถอย
นี่นะคะ FC หมู่บ้านเนาะ พากันมาแล้วนะคะ ทำจะเป็นเต็นท์บายศรีสู่ขวัญให้กับลุงพลป้าแตนนะคะ FC และเมื่อพรุ่งนี้ลุงพลป้าแตนก็ได้มาถึงก็จะทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนะคะ ทีมงานของหมู่บ้าน ผู้ใหญ่หมู่บ้านสุรศรีนะคะ นี่นะคะ FC ก็ขอขอบคุณแทนลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ นี่นะคะ จ้า สวัสดีค่ะ นี่นะคะ
บ่ แยกออก แยกออก
วันนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้
อันนี้มันใหญ่
เอาสองหลังครับ สองหลัง เอาสองหลัง
สองหลังได้หรือมาสาม
เอามา
เอามาสามหลังครับ
ครับ มาเกิน ยังไม่หลายโพด
นี่ค่ะ เต็นท์กำลังเสริมพรุ่งนี้ เอฟซีคงจะมากันเยอะนะคะ เอฟซี
มาลักเอาดอก มันบ่เฮียไปไสดอก ว่าจะมาเบิ่งให้อยู่
เออ
ครับ ฮะ ว่าบายบาย บายบาย ที่เขามานี่เพิ่นเฮ็ดให้บายสีอยู่
เออ ค่อย ภาษา อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเอฟซีไปดูบรรยากาศที่เขาเย็บบายศรีกันเนาะ เอฟซี เดี๋ยวเราจะขี่มอเตอร์ไซค์ปรื๊ดไปเลยนะคะ เอฟซี นี่นะคะ ตอนนี้เขาก็ในขั้นตอนเนาะ กางเต็นท์รอลุงพลป้าแตนพรุ่งนี้นะคะ เอฟซี อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาเอฟซีไปดูชาวบ้านหมู่บ้านสุรศรีนะ เขาทำบายศรีสู่ขวัญ เดี๋ยวเราจะตามไปดูเลยนะคะ เอฟซีจ๋า นี่เราก็มาต่อคลิปเนาะ จากผู้ใหญ่เขาเอาเต็นท์ไปลงที่นาแล้วค่ะ เราก็จะตามมาดูชาวบ้านหมู่บ้านสุรศรีนี่ค่ะ ศาลาสมาคมหมู่ที่ 8 นี่นะคะ มาดูชาวบรรดาแม่บ้านนะคะ นี่นะคะ เขาทำเตรียมทำบายศรีให้กับลุงป้านะคะ เอฟซี มาทางนี้ก็เขากำลังเตรียมเย็บบายศรีสู่ขวัญให้กับลุงป้านะคะ เอฟซี นี่นะคะ นี่ก็เป็นชาวบ้าน ชาวบ้านที่พร้อมใจมาทำกันนะคะ เอฟซี ก็ดำเนินการแล้ว นี่นะคะ เอฟซี
ก้อนที่เสียลงน้ำมันมะกอก ค่อยว่าถ้าก็ตัดแล้วค่อยแยกไว้ อันนี้ผ้า อันนี้ก็ผ้า มันพอกันแล้ว
นะคะ ตัวตั้งตัวตีนะคะ เอฟซี
แล้วก็เป็นหยัง แล้วก็เป็นหยัง เอามาขาย
และนี่นะคะ
ตัดแล้ว ตัดแล้ว ตัดแล้ว
นี่นะคะ เอฟซี
เอายังไปล้างใส่ หยังเทา เทาจะเทา มันจะห่างกันนิดนึง เพราะว่ามันเพื่อความสวยงาม มันก็เลยเอาเลย เลยเอา มันจะห่างกันแค่ประมาณ
ข้างบนนั้นสุดยอดเลยนะ สวย
เพราะว่าเฮาต้องเอาเนาะ เฮาจะเอาท้องมันเล่บ่ได้ดอก มันเป็นที่เฮาห่อไง เฮาก็ตัดมันก็บ่งาม
นี่ค่ะ ความร่วมมือร่วมใจ ได้ทำ ต้องปรึกษากันนะคะ เอฟซี นี่นะคะ นี่ อันนั้นคือเอามางวมข้างกลางใช่ไหม นี่นะคะ สิ นี่ นี่นะคะ ประกอบนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหม
ก็เหลือดอกไม้ค่ะ ประดับดอกไม้ บ่ได้เอาดอกไม้ ดอกไม้อะ ดอกรักนี่เก็บว่าล่ะ เดี๋ยว อยู่ตู้เย็น เมื่อวานนี้ไปอัน ทางประเทศเย็นไปขอมันมา
นี่นะคะ
ปลา
นี่คือใบสีสู่ขวัญ แล้วทำเสร็จแล้วยกไปตอนไหน ยกไปเลยใช่ไหม บ่าย
ตอนเช้าเหรอคะ
เช้าเอาไปใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่ารอดอกไม้
นี่นะคะ FC
ตู้เย็นเนี่ย
ร่วมมือร่วมใจทำกันนะคะ FC นี่ บายศรีสู่ขวัญให้ลุงพลนะคะ FC ในวันพรุ่งนี้เช้านะคะ หรือผลลัพธ์จะออกมายังไงก็มีวิธีสู่ขวัญกันเหมือนเดิมนะคะ FC เนาะ ก็ป้าในบ้านก็ได้ตามมาถ่ายให้ FC นี่นะคะ คนอยู่เบื้องหลังนะ คนที่อยู่เบื้องหลัง นี่นะคะ
ไปต่อเสีย
นี่นะคะ FC นี่คนอยู่เบื้องหลังนี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะขอเอาไปยกไว้ที่นานะคะ ในวันพรุ่งนี้เช้านะคะ FC ก็นี่นะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ FC ก็ชาวบ้านช่วยกัน มาแล้วดอกไม้ มาแล้ว สวัสดีค่ะ มาแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ ผู้ใหญ่นะคะ
แม่บ้านใครเนี่ย
คนเดียว พอยูทูบเบอร์มีอยู่สามช่องที่นา
มีอยู่ค่ะ มีอยู่ในตู้นี่ค่ะแม่
พ่อถ่ายไหม
นี่นะคะ ร่วมแรงร่วมใจ นี่นะ
เพราะว่าถ้ามันบ่พอก็เอาโลกไปที่ เดี๋ยวหนูไปจ่ายคืน
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ความคืบหน้าของหมู่บ้านสุรศรีนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ